ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกท่านท่านกำลังรับชม รายการใหม่ของผมก็คือ แบงค์ตีบวกแหกนะฮะ ตอนนี้เราก็มันก็อยู่ใน FIFA ร้อยสามนะ การเปิดเซิร์ฟนะฮะ ผมไม่รู้นะไอ้เพื่อนมันเป็นท่าไหนมาแม่งตังกูจักมีอยู่แสนนะเหลือเท่านี้ เก้าพัน แล้วเห็นมันมีแบบนี้อยู่ผมเลยหาเรื่องดีกว่า เลยมาทำเฮี้ยเจ๊งๆหน่อยนะฮะ ผมผมไม่รู้ว่ามันจะเจ๊งไหมครับ อ่า ผมคิดว่าสีหน้าไม่ติด มาครับ กระพริบครั้งที่หนึ่ง ไม่ใช่กระพริบครั้งที่สอง กระพริบครั้งที่สาม กระพริบครั้งที่สี่ กระพริบครั้งที่ห้า กดครั้งครั้งที่หนึ่ง กดครั้งครั้งที่สอง กดครั้งครั้งที่สอง กดครั้งครั้งที่สี่ กดครั้งครั้งที่ห้า ปล่อยแล้วติดไหมติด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 จ้า ยัดเคเรียบร้อยนะฮะ ผมเห็นบวกบวกหนึ่งยังมีนะฮะเลยหาเรื่องตีต่อ ไปกันเลยครับผมตังกูหาจากไหนก็ได้กระพริบครั้งที่หนึ่ง กระพริบครั้งที่สอง กระพริบครั้งที่สาม กระพริบครั้งที่สี่ กระพริบครั้งที่ห้า กระพริบครั้งที่หกนะครับ กดครั้งครั้งที่หนึ่ง กดครั้งครั้งที่สอง กดครั้งครั้งที่สอง กดครั้งครั้งที่สี่ กดครั้งครั้งที่ห้า กดครั้งครั้งที่หก ไอสัตว์ติดติดที่กูไหมติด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 อะโช พวกมึงตายเออ เออ ตังไม่มีให้กูกูโอนอีกโอ้ย fuck you เอ้ย งั้นก็ไม่มีอะไรแล้วมั้งนะครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้ฮะ ก็เป็นรายการใหม่ของผมก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมชื่อมังนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย